ปีพ.ศ. 2511 ในวันที่มีฝนตกลมกระโชกแรงตั้งแต่ช่วงเที่ยงวันจนกระทั่งถึงเวลาเย็น เม็ดฝนเพิ่งจะเริ่มซาลง ทำให้บริเวณทุ่งนารอบๆหมู่บ้านที่คุณดมอาศัยอยู่นั้นเกิดน้ำท่วมขัง ไม่ว่าจะหันมองไปทางไหน ก็จะเห็นแต่ผืนน้ำขาวโพลนไปหมด พอตกค่ำ คุณดมจึงตั้งใจจะออกไปจับกบจับเขียด เพื่อนำมาประกอบอาหาร เขารู้ดีว่าถ้าวันไหนฝนตกหนัก เขาต้องจับได้เยอะแน่นอน เมื่อคุณดมบอกกับแม่แล้ว เขาก็หยิบตะเกียงน้ำมันก๊าซทำเองที่เขานำเอาแผ่นสังกะสี มาปิดทึบ คล้ายๆกล่องสี่เหลี่ยมเพื่อกันฝนกันลม และเปิดด้านหน้าเอาไว้สำหรับส่องไฟหากบหาเขียด เขาถือตะเกียงด้วยมือขวาและสะพายตะข้องไปด้วย คุณดมเดินไปหาที่ทุ่งนาด้านหลังหมู่บ้านซึ่งเขาก็เห็นว่า มีชาวบ้านหลายคนออกมาหากบหาเขียดและหาปลาเหมือนกันกับเขาด้วย เขาจึงตัดสินใจเดินออกไปไกลขึ้นเพราะถ้าคนเยอะก็อาจจะจับกบจับเขียดไม่ได้ เขาเดินไปเรื่อยๆตามท้องนา ระหว่างทางก็จับกบตัวใหญ่ได้หลายตัวและยังจับเขียดได้อีกด้วย ตอนที่คุณดมเดินหากบหาเขียดอยู่นั้น ก็พลันได้ยินเสียงเรียกชื่อเขาจากทางด้านหลัง
ไอ้โดมไอ้โดม
คุณดมหยุดเดินแต่ไม่ได้ส่งเสียงตอบกลับ เขากัดริมฝีปากไว้แน่น รีบสาวเท้าก้าวเดินต่อไป เขาไม่หันหลังกลับมามองเสียงเรียกนั้น เพราะพ่อของเขาเคยสอนและกำชับเขาอยู่บ่อยครั้ง ว่าหลังพระอาทิตย์ตกดินใครเรียกใครร้องจงอย่าตอบรับ
ไอ้โดมไอ้โดม
เสียงเรียกดังขึ้นอีกครั้งคราวนี้คุณดมรีบวิ่งหนี และเขาก็ได้ยินเสียงเหมือนคนวิ่งตามจากทางข้างหลังเขา คุณดมเห็นชายแก่คนหนึ่ง วิ่งแซงมาหยุดยืนอยู่ตรงหน้าเขา พอเขามองเห็นว่าเป็นคน ก็ได้พ่นลมหายใจออกมาด้วยความโล่งอก ตอนแรกเขากลัวมากๆเพราะคิดว่าเสียงที่เรียกเขานั้นเป็นผีพราย ชายแก่ที่ยืนตรงหน้าคุณดม ก็คือตาลี คุณดมพอรู้จักตาลีอยู่บ้าง ตาลีและภรรยามาเช่าที่วัดในหมู่บ้านของเขาอยู่ แกปลูกบ้านไม้ไว้หลังหนึ่ง เลี้ยงไก่และรับจ้างทำนา ตาลีอยู่ที่หมู่บ้านของคุณดมมาได้ประมาณ6 ปีแล้ว หมู่บ้านของคุณดมเป็นหมู่บ้านเล็กๆของชาวไทยพวน ใครอยู่ใครไป ทุกคนล้วนรู้กันเป็นอย่างดี แต่เขาก็ไม่ได้สนิทสนมกับคนตรงหน้า แค่เคยเห็นผ่านหน้าผ่านตา เวลาไปซื้อของที่ตลาด หรือไปหาปูหาปลา ดำนา เกี่ยวข้าว เคยทักทายกันแค่ไม่กี่ครั้ง วันนี้แกมาแปลก อยู่ดีๆก็มาเรียกชื่อเขา คุณดมยืนมองตาลีด้วยความสงสัย เขาไม่ได้พูดอะไรกับตาลี คุณดมสังเกตเห็นตาลีก็ปกติดี ไม่ได้เมา หรือบาดเจ็บ เพียงแต่ตาลีไม่ได้ถือตะเกียง หรือสะพายตะข้องมาด้วย แกมาตัวเปล่า มันดูจะแปลกไปสักหน่อย ถ้าบอกว่าตาลีออกมาจับกบหาปลา หรือว่าตาลีออกมาเดินเล่นในคืนเดือนมืดที่ฝนกำลังตกพรำๆ เขายืนจ้องหน้าตาลีเงียบๆสักพัก ตาลีก็พูดขึ้นมาว่า
ข้ามีของดี เอ็งอยากได้ไหม
ตาลีถามและชูมือที่กำอยู่ข้างลำตัวขึ้นมา คุณโดมมองเห็นว่าในมือของตาลีนั้นกำอีเป๋อขนาดเท่าฝ่ามือของแกอยู่ คุณโดมไม่ตอบ ได้แต่ส่ายหน้าปฏิเสธ ตาลีจึงพูดกับเขาต่อไปว่า
ไม่ต้องกลัว ข้าให้ฟรี เอ็งรู้ถึงอิทธิฤทธิ์ของอีเปอร์ไหม
คุณโดมก็ไม่ตอบอีกเช่นเคย ทำเพียงส่ายหัวไปมาเพื่อยืนยันว่าเขาไม่ต้องการและไม่อยากคุยกับตาลีต่อแล้ว
บ้า ไอ้นี่ ไม่รู้จักของดี มันมีอิทธิฤทธิ์มากนัก ทั้งอยู่ยงคงกระพัน หนังเหนียว แคล้วคลาด เมตตา โชคลาภ และที่สำคัญที่สุด คือมหาเสน่ห์ ทำให้ผู้หญิงรัก ผู้หญิงหลงจนหัวปักหัวปรำ ถ้าเองรับไว้ สาวๆตามเองเป็นพรวนแน่ๆ
คุณดมก็ยังคงส่ายหน้าไม่เอาเหมือนเดิม และตอนนี้เขาก็เริ่มรำคาญแล้ว อีกทั้งยังเสียเวลาหากบหาเขียดอีกด้วย เขาจึงก้าวเท้าเดินเลี่ยงตาลีออกไป
เดี๋ยวเดี๋ยว
ตาลีร้องเรียกพร้อมกับขยับตัวมาขวางทางข้างหน้าเขาไว้
เอาอย่างนี้ ถ้าเอ็งไม่เชื่อว่ามันดีจริง ลองโยนกบโยนเขียดตัวเป็นๆในข้องเอ็งมาดู มันตายแน่ๆ
ตาลียังไม่ยอมแพ้ แกพยายามคะยั้นคะยอ ให้เขาทดสอบพลังของขลัง เพื่อให้เขารับอีเป๋อไปให้ได้ ด้วยความที่คุณดมอยากออกไปจากบริเวณนี้แล้ว จึงได้ยอมโยนกบเป็นๆที่เพิ่งจับมาได้ออกไปตามที่ตาลีบอก แกจะได้ไม่ชวนเขาคุยด้วยอีก คุณดมล้วงมือลงไปในตะข้อง แล้วเอากบออกมา เขาโยนไปที่ตาลี ทีละตัว ทีละตัว กบพวกนั้นพอถึงตัวตาลี ต่างตกลงมานอนหงายท้องตายทั้งหมด ตาลีหัวเราะชอบใจ แต่คุณดมเริ่มกลัวขึ้นมาจริงๆแล้ว เขาจึงตัดสินใจ เขวี้ยงตะข้อง และตะเกียงที่มีรูปทรงคล้ายกองสี่เหลี่ยม ใส่หน้าตาลี เสร็จแล้วก็หันหลังวิ่งหนีกลับบ้านด้วยความรวดเร็ว พอถึงหน้าบ้าน คุณดมรีบตะโกนเรียกพ่อ
พ่อ พ่อ ช่วยด้วย
พ่อของเขาตกใจมาก รีบวิ่งมารับเขาที่หน้าบ้าน และถามเขาว่าเกิดอะไรขึ้น คุณดมรีบเล่าให้พ่อเขาฟัง ถึงเรื่องราวที่เพิ่งเกิดขึ้น พ่อของเขาตกใจจนหน้าซีด และเล่าให้เขาฟังปากคอสั่น
ดีแล้ว ที่เอ็งไม่คุยไม่รับของจากมัน มันเป็นปอบ มันกำลังหาทายาท
พ่อของเขาเล่าต่อไปว่า คนในหมู่บ้านรู้มาพักใหญ่แล้วว่าตาลีเป็นปอบ เพราะบางคนก็เห็นตาลีเดินวนเวียนอยู่ใต้ถุนบ้านของคนที่กำลังคลอดลูก บางคนก็เห็นตาลีนั่งกินกบกินเขียดอยู่ตรงทุ่งนาท้ายหมู่บ้าน ชาวบ้านก็เริ่มหวาดระแวง กลัวตาลีจะมากินคน กินลูกเด็กเล็กแดง กินคนป่วยไข้ พวกชาวบ้านต่างอยากให้ตาลีออกไปจากหมู่บ้าน แต่ก็จนใจที่ไม่สามารถขับไล่ออกไปได้ด้วยกฎหมาย มีคนเคยไปร้องทุกข์กับตำรวจ แต่ก็ไม่มีประโยชน์อะไร ตำรวจว่าไม่มีหลักฐาน จะอ้างลอยๆเพราะความกลัวไม่ได้ ตาลีเช่าที่วัดอยู่สร้างบ้าน และทำงานอย่างถูกกฎหมาย แกไม่ได้ทำความผิด
ทำไมตาลีถึงเป็นปอบได้ล่ะพ่อ
คุณโดมถามพ่อของเขาเสียงสั่นด้วยความตกใจ ที่ได้รู้ว่าตาลีเป็นปอบ เพราะตอนที่เขาเห็นตาลีและได้พูดคุยกันเมื่อตะกี้ ตาลีก็ยังเหมือนคนปกติธรรมดาธรรมดา เพียงแต่คุณโดมตกใจกลัวอิทธิฤทธิ์อีเป๋อของตาลี จึงได้รีบวิ่งหนีกลับบ้าน
เอ็งจำยายแดงที่ขายข้าวสารอยู่ในตลาดสดได้ไหม
พ่อของเขาถามขึ้นมา คุณโดมพยักหน้าแล้วตอบพ่อของเขา
จำได้ ทำไมเหรือพ่อ แกไม่สบายมาเป็นอาทิตย์แล้ว หาหมอกินยาต้มก็ไม่หาย นอนหมดแรงอยู่บนที่นอน และเมื่อคืนวาน อยู่ดีๆยายแดงก็ลุกขึ้นมาอาละวาด จะกินเลือดหมู ไส้ไก่ เครื่องในสดๆ พอลูกหลานไม่หามาให้ก็โวยวาย วิ่งไปจับไก่ที่เลี้ยงไว้มากินทั้งเป็น ลูกหลานเห็นแบบนั้นก็ตกใจ จึงช่วยกันจับยายแดงมัดไว้ และคิดว่ายายแดงคงโดนผีปอบเข้าแน่ๆ จึงได้ไปตามผู้ใหญ่บ้านและร่างทรงเพชรมาช่วย
ร่างทรงเพชร เป็นร่างทรงที่มีวิชาอาคมสูง และอาศัยอยู่ในหมู่บ้านเดียวกันกับคุณดม พ่อของเขายังเล่าต่อไปอีกว่า
พอร่างทรงเพชรมาถึงก็ท่องคาถา จนยายแดงที่ถูกมัดไว้ก่อนหน้านี้ กรีดร้องทุรนทุราย กลิ้งไปกลิ้งมา และร่างทรงเพชรก็ถามปอบในร่างยายแดงว่า มันเป็นใคร แต่มันก็ไม่ยอมบอก มันกัดปากจนเลือดออก และก็ยังนอนกลิ้งไปกลิ้งมาด้วยความเจ็บปวดอยู่แบบนั้น ร่างทรงเพชรเห็นมันไม่ยอมพูด จึงทำพิธีโกนผมให้ยายแดง โดยใช้มีดอาคมโกนตรงบริเวณกระหม่อมข้างขวาของยายแดง แล้วร่างทรงเพชรก็ถามปอบที่สิงร่างของยายแดงว่า มึงจะออกไม่ออก
ออกแล้ว ออกแล้ว
ผีปอบพูดตอบ มึงจะออกทางไหน ร่างทรงเพชรถามกลับ
กูจะออกตั้งหัว
พอมันพูดจบ ทุกคนที่อยู่ตรงนั้นก็เห็นยายแดงบิดตัวไปมา ร่างทรงเพชรก็เลยรีบพูดขึ้นมาว่า ไม่ได้ ยายแดงแก่มากแล้ว คอหักตายได้ มึงไปออกขา พอร่างทรงเพชรพูดจบ ขาของยายแดงก็สั่นกระตุกอย่างแรง และร่างทรงเพชรก็ได้บอกว่าผีปอบออกไปแล้ว ให้แก้มัดได้ และได้ถามว่า เห็นใครมาเดินวนเวียนแถวบ้านไหม ลูกยายแดงก็ตอบว่า เห็นตาลีมาเดินวนเวียนอยู่หน้าบ้านหลายรอบเมื่อตอนบ่าย ร่างทรงเพชรจึงบอกให้ผู้ใหญ่บ้านว่า พรุ่งนี้เช้า ให้ผู้ใหญ่ไปที่บ้านตาลีก่อน ดูซิว่าผมตรงกระหม่อมข้างขวาของตาลี ถูกโกนออกไปไหม ถ้าตาลีไม่มีผม ก็แสดงว่า ตาลีนั่นแหละที่เป็นปอบ เพราะร่างทรงเพชรได้ทำพิธีโกนผมด้วยมีดอาคม ลงตำหนิไว้ ว่าใครคือร่างที่แท้จริงของปอบ แล้วถ้ายังไม่มีใครตาย ร่างทรงเพชรก็จะไม่ขอเข้าไปยุ่งเกี่ยวด้วย เพราะถือว่าเป็นคนมีวิชาอาคม มีของเหมือนกัน และบอกให้ผู้ใหญ่บ้านไล่ตาลีออกไปด้วยตัวเองถ้าตาลีเป็นปอบจริงๆและเมื่อเช้า ผู้ใหญ่บ้านมาเล่าเรื่องนี้ให้พ่อฟัง และชวนพ่อกับพวกชาวบ้าน 3-4 คน เดินทางไปดูตาลีที่บ้าน ไปถึงก็เห็นเมียตาลี ยืนโปรยข้าวเปลือกให้ไก่อยู่หน้าบ้าน เมียตาลีเห็นผู้ใหญ่กับพ่อและชาวบ้านก็ตกใจ และถามว่าพวกพ่อมาทำอะไรกัน ผู้ใหญ่ก็บอกว่ามาหาตาลี แต่เมียตาลีตอบว่าตาลียังไม่ตื่น และเดินมายืนขวางพวกพ่ออยู่หน้าบันไดบ้าน พ่อกับผู้ใหญ่ จึงให้คนที่มาด้วยกัน ช่วยกันจับเมียตาลีไว้ ส่วนผู้ใหญ่และพ่อ เดินเข้าไปดูในบ้าน พอเข้าไปถึงห้องนอน ก็เห็นตาลี ยืนสูบยาอยู่ที่ปลายเตียง และผมตรงกระหม่อมข้างขวาของตาลี ก็ไม่มีจริงๆ ที่เดียวกับที่ร่างทรงเพชรบอกไว้ ผู้ใหญ่บ้านก็เลยถามตาลีตรงๆว่ารู้ตัวใช่ไหมว่าเป็นผีปอบ ตาลีก็พยักหน้า และบอกว่ารู้ เมียแกเองก็รู้เหมือนกัน ตาลียังเล่าให้พ่อและผู้ใหญ่ฟังอีกว่า ก่อนแกจะเป็นผีปอบ แกป่วยเป็นไข้เลือดออก นอนซมอยู่เป็นเดือนลุกไม่ไหว ไข้ขึ้นบ่อยๆจนแกลืมเลี้ยงขวบปี ตาลีเป็นคนเล่นของ รู้คาถาอาคมข้อห้ามดี พอผิดครู ของก็เข้าตัว มันหันมากินแก มาเข้าร่างแก มันจะออกมาตอนกลางคืนเวลาแกหลับ ใช้ดวงวิญญาณของแก ใบหน้าของแก ออกไปหากินเลือดกินเครื่องใน ตอนแรกแกก็จำอะไรไม่ค่อยได้ มันเป็นเหมือนความฝัน แต่พอนานเข้าแกก็รู้ตัว แต่แกก็ยังห้ามตัวเองไม่ได้ ผู้ใหญ่บ้านจึงขอให้ตาลีและครอบครัว ย้ายออกจากหมู่บ้านไป พอลูกบ้านคนอื่นเขาก็กลัวกัน และไม่ยินยอมให้ผีปอบอาศัยอยู่ร่วมด้วย ตาลีก็รับปาก แกบอกพ่อกับผู้ใหญ่ว่า แกเองก็ไม่ได้อยากทำให้ใครเดือดร้อน แต่ก็จนใจไม่สามารถห้ามตัวเองได้ ตาลี ขอเวลาเก็บข้าวของก่อนจากไปสักอาทิตย์สองอาทิตย์ เพราะช่วงนี้ฝนตกหนักเดินทางขนของไม่ได้ ผู้ใหญ่บ้านก็ได้อนุญาต เพราะช่วงนี้ก็หน้าพายุเข้าพอดี แต่พ่อก็ไม่คิดเลยว่า ตาลีจะหาทางสืบทายาทให้คนอื่นแบบนี้
พ่อของคุณดมโกรธมาก และกลัวตาลีจะจ้องเอาคุณดมเป็นทายาทคนต่อไป
แล้วหนูจะทำยังไงดีล่ะพ่อ
คุณดมถามพ่อด้วยความกลัว
ไม่ต้องห่วง เดี๋ยวพ่อจะลองไปหาร่างทรงเพชรในวันพรุ่งนี้
รุ่งเช้า พ่อของคุณดมเดินไปหาร่างทรงเพชรที่บ้าน เพื่อปรึกษาว่าจะทำอย่างไรดี ร่างทรงเพชรแนะนำให้ไปหาไม้คานหาบของที่บ้านของแม่ม่ายผัวตาย แล้วเอาไปโยนข้ามหลังคาบ้านของตาลี และต้องโยนให้ข้ามบ้าน ตอนที่ตาลีและครอบครัวหลับในตอนกลางคืนเท่านั้น ตาลีก็จะไม่สามารถถ่ายทอดทายาทผีปอบให้บุคคลอื่นรับไปได้ นอกจากคนในครอบครัวของตาลีเอง ตกดึก พ่อของคุณดมก็เอาไม้คานไปโยนข้ามหลังคาบ้านของตาลี แต่โยนไม่ทันพ้นหลังคา พอบ้านตาลีค่อนข้างกว้าง มันค้างอยู่ที่กลางหลังคา ไม้คานกระแทกหลังคาบ้านของตาลีทำให้เกิดเสียงดังปัก เสียงนั้นปลุกคนในบ้านของตาลีให้ตื่นมาจุดตะเกียงดู พ่อของคุณดมตกใจมาก จึงรีบวิ่งกลับบ้านของตนเอง และคิดว่าคืนต่อไปค่อยมาลองใหม่ และพ่อก็ห้ามไม่ให้คุณดมออกจากบ้านในช่วงนี้ จนกว่าพ่อจะทำเคล็ดที่ร่างทรงเพชรบอกมาได้สำเร็จ ตอนเที่ยงในวันถัดมา ผู้ใหญ่บ้านแวะมาหาพ่อของคุณดมที่บ้าน ผู้ใหญ่บอกว่าก่อนหน้าที่แกจะมาหาพ่อของคุณดม แกเดินผ่านหน้าบ้านตาลีมา แต่แกไม่เห็นตาลีกับเมียของแกแล้ว ข้าวของรวมถึงไก่ที่เลี้ยงไว้ก็ล้วนหายไปหมด ผู้ใหญ่จึงมาหาพ่อคุณดม เพื่อขอแรงช่วยกันไปเผาบ้านหลังนั้น นับจากวันนั้นเป็นต้นมา คุณดมก็ไม่รู้แล้วว่า ตาลีจะไปสืบทายาทผีปอบให้ใคร เป็นรายต่อไป